โอ้โหแล้วซัมเมอร์เจ้านี้ไปเก็บเบมอจากเกมครับเอาเดเทเสียผู้เล่นครับ
โอ้โหกำลังหาตอนนี้เริ่มไม่หาละเดเทดโดน แต่คือ เฮ้ย
ลา
เรียบร้อยลาโลโอ้โหเฮเว่นเหมา 3
ระเบิด triple kill จากเฮเว่นจริงและลูกนี้โมลตอฟขึ้นฟ้าไป เนตไปเหมือนกันดิฟเอ็กเฮ้ย
เอ้
อะไรวะหน้าทำไมมันติดเรดาร์แล้วมันโดนมากดและดิฟเอ็ก
ย
double knock กายูมินนะผู้ชมยังอยู่จริง
ยังได้ยังได้
ราคาเกมตายวงมาทีวันจบ11นูลินน็อกได้บาตูลินนูลินเก็บบาตูลินได้แต้มไปอีกไอ้พิซซ่าเกเว่นไปเอาดิได้แต้มมาเนี่ยจบ10ครับลูน่ากาเล็กซี่
เอ้ย เฮ้ย สวย สวยจัดแล้ว
ฟาน้องฟิกจบ9
บอสมา example โอ้โหให้หัวไม่พอเอาต่อซ้ำจะซ้ำจะซ้ำเรียบอีกนิดนึงเรียบร้อยเฮ้ย
เรียบร้ อยแล้วเขาชนบ้านตรงนี้ตายไปเขาจะได้แต้มแหลงเสียเปิดไปน็อกเพอร์เดกตี้เอโรโดนน็อกจากสู่จิวไปแล้วเดินมาล่างมาชั้น2ลูกเทเวลไปน็อกแทนวูได้เหมือนกันแล้วล่างออกจากเกมไปแล้วสนิทไปน็อกทาง